เอาละครับเดินขู่แล้วนะครับตอนนี้ออกมาเดินเร็วขึ้น เพราะว่าทีมงานนี่บอกให้เดินให้เร็วอย่าไปอยู่ห่างอยู่ห่างนี่ เรียกว่าพัฒนาชัยนี่แข้งซ้ายดูครับเตะซ้ายนี่เข้าทุกดอกครับ
ไม่ใช่แข้ง แม่แก ดูครับ เปิดเกมเดินนะครับ คลาสสิกแต่ว่าดูแข้งซ้ายของพัฒนาชัยครับแม่ซ้ายล้วนๆครับดูครับคลาสสิกเริ่มมีแข้งขวาได้บ้างแล้วครับแม่แต่ว่าแกวืดวาดอยู่ครับตอนนี้ต้องคลำเป้าให้เจอแล้วครับ
ต้องเบียดให้ติดนะครับถ้าไปเข้า ระยะแข้งนี้โอ้โหโดนซ้ายจัดจ้านเหลือเกิน ไม่สนนะครับคลาสสิกพยายามจะเบียดใส่ความเก่าแล้วก็เริ่มจะทำได้เหมือนกันยกนี้นี่แข้งขวาโอ้แต่ซ้ายก็ยังออกตลอด ต้องเบียดให้ติดนะครับเพราะว่าวืดไปหลายดอกนะครับแข้งขวาของคลาสสิกมาดูวงในมาดูกันที่วงในก็ยังตีไม่ได้แล้วครับกรรมการต้องแยกก่อนครับ
โอ้ด้านหลังนะสิฟิลครับโบกไม้โบกมือครับชอบใจแล้วครับ พัฒนาชัยทำได้ดีครับดูครับใน คลาสสิกพยายามจะล็อกครับพัฒนาชัยก็ขวางหน้าไว้ครับไม่ให้ล็อกไม่ให้สอดครับดูครับ ขวางไปก็นี่ครับมีศอกด้วยครับพัฒนาชัยแต่ว่าคลาสสิกไม่สนครับลุยเข้าไปเอาครับสอดได้ไหมพยายามจะสอดครับแม่เหนือเอาแล้วครับขึ้นคอได้แล้วคลาสสิกตีได้ไหมขยมแม่จังหวะตีไม่มีครับกรรมการต้องแยกครับแม่จังหวะนี้
วงในจับได้ดีล็อกสวยนะครับแต่ว่ายังตีได้ไม่ถนัดพยายามเบียดเข้าหาเหมือนเดิมเบียดเข้าไปอาศัยความแข็งแรงนะครับโอ้แต่มาโดนรุ่นน้องนี่ล็อกคอเกี่ยวเอาไว้เลยนะครับทำให้ตีไม่ได้นะครับเอาละครับเกมการชกตอนนี้เริ่มจะเร้าใจขึ้นตามลำดับแล้วครับ
เนี่ยพยายามล็อกใต้ปีกล็อกคอไว้เลยครับ เกมวงในของพัฒนาชัยครับไม่ถ้าไปไล่แขนสู้คือรู้แล้วครับว่าไล่แขนสู้นี่ดูสู้ยากครับเพราะก่อนหน้านี้จังหวะไล่แขนก็โดนศอกของคลาสสิกไปแล้วครับพัฒนาชัยครับคลาสสิกลุยต่อครับเจอแข้งซ้ายเดินเร็วขึ้นเลยครับตอนนี้ครับ
คลาสสิกนี่ไม่สนนะครับเบียดเข้าไปเรื่อยโดนซ้ายเยอะนะครับแต่ว่าไม่ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินเบียดเข้าไปมาดูกันที่วงในเอาจังหวะจับดีนะครับแต่ยังไม่มีจังหวะตีครับ
ก็น่าจะเป็นแผนของคลาสสิกแหละครับ3ยกนี่เดินให้ทางด้านของพัฒนาชัยนี่ออกอาวุธไปเรื่อยครับตัวเองก็เก็บได้บ้างกันได้บ้างมีโต้บ้างเหมือนกันเดี๋ยวยกหน้านี่เชื่อว่าน่าจะเดือดกว่านี้แหละครับแต่ว่ายกนี้นี่คลาสสิกต้องเร่งแล้วครับขยับเข้าไปแข้งซ้ายของพัฒนาชัยแม่ซ้ายนี่ผ่านตลอดเลยเหมือนกันครับ
บี้แล้วนะครับเกมคลาสสิกครับ เดี๋ยวดูครับเร่งแล้วผ่านได้ไม่ได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือ ฝ่าดงแข้งซ้ายของพัฒนาชัยไปให้ได้ก่อนครับ
โอ้โหพอเริ่มปล้ำในได้นี่ท่านรองนี่ เสียงเชียร์นี่ก็หึมเวทีเลยคลาสสิกเบียดเข้าไปเรื่อยตอนนี้เริ่มจะตั้งนะครับเดินตั้งเป็น ตั้งไปเลยนะครับว่าเพราะว่าถ้าเดินไปทื่อๆนี่จะโดนแข้งซ้ายครับ
แหมพยายามชันเข่าเข้าหาเนี่ยครับไม่ต้องแต่งตัวครับดักเสียบเลยครับแล้วก็เททิ้งลง
ในช่วงปลายยกที่3นะครับเรียกว่าเริ่มจะทำผลงานได้ดีขึ้นตามลำดับคลาสสิกเบียดเร็วขึ้นโดยเฉพาะวงในนี่พอปล้ำได้นี่โอ้โหเรียกว่าล็อกสวยนะครับโอ้มีแข้งขวานำไปก่อนมาโดนแข้งซ้ายนะครับพยายามเบียดเข้าไปมาดูหยุดไม่ได้นะครับต้องออกแข้งสกัดเอาไว้ตลอดถ้าหยุดนี่ถึงตัวทันทีครับ
นี่ครับพยายามเปิดเกมครับแต่ว่าโอ้โหแข้งซ้ายพัฒนาชัยครับแม่เบิ้ล3แข้งแล้วมีหมัดเติมด้วยครับแม่ ไม่ให้ถึงตัวง่ายๆแล้วครับดูครับต้นยกที่เดินเข้ามานี่ ซ้ายนี่สาดเป็นกระสุนแล้วครับอ้าวแต่ว่าจับนายได้แล้วครับคลาสสิกเอาเกมถนัดของตัวเองจับได้ตีได้ไหมมันยังไม่ถนัดมันยังไม่ต่อเนื่องครับกรรมการธนวัฒน์แยกก่อน
เริ่มจะไม่ถอยเยอะแล้วครับพัฒนาชัยครับ
โอ้โห
มีจังหวะตั้งสู้บ้างครับถ้าถอยเยอะเนี่ยเหมือนถอยรอแพ้เลยครับแต่ตอนนี้เตะติดแล้วก็เตะหลุดไปครับเจอแข้งขวาคืนมาของคลาสสิกครับ
คลาสสิกนี่เริ่มจะบังได้แล้วก็ออกแข้งขวาสวยๆวงในนี่จังหวะล็อกจังหวะปล้ำตีนี่ทำได้ดีนะครับมาดูยึกยักยึกยักเอาล็อกอีกแล้วนะครับตีไปเรื่อยนะครับแล้วก็พยายามจะหักจะเทโอ้โหแต่ว่าก็คอยตั้งเอาไว้เหมือนกันพัฒนาชัยไม่ยอมครับ
พยายามจะเล่นในเกมถนัดของตัวเองแล้วทางคลาสสิกแต่ว่านี่ครับ แม่ได้คืนครับโดนซ้ายแล้วก็ได้ขวาคืนแต่ว่าขานี่หลุดออกไปข้างนอกแล้วครับกรรมการต้องเบรกอีกครั้งครับ ลากมาตรงกลางครับยืนกันเต็มเวที
โอ้โหกระดูกมวยเริ่มจะแสดงให้เห็นแล้วหรือเปล่านะครับทีต่อทีโดนไปเยอะแต่ไม่สนเบียดเข้าไปปล้ำในชุดนี้นี่ทำได้ดีเลยนะครับคลาสสิกเอาละครับโอ้โหจังหวะล็อกจังหวะตีจังหวะขยมโอ้โหกดหัวหายเหมือนกันเอาละครับทำท่าจะหยุดจะช็อตหรือเปล่าครับ
โอ้โห
เบียดมาแล้วครับ เหลือแค่เสมอเท่านั้นครับตอนนี้ครับโอ้โหเกมของคลาสสิกครับ ทีนี้พัฒนาชัยเริ่มจะออกทรงบู๊บ้างแล้วครับไม่ถอยฝีมืออย่างเดียวครับตีเข่าซ้ายครับ คลาสสิกว่ายังไงครับพยายามเสียบครับแต่ว่าเสียบไม่ถนัดนะครับโดนป้ายโดนขวางเอาไว้ครับ
โอ้โหเกมการชกคู่นี้นี่เบียดสู้กันสนุกเหลือเกินครับถึงชิงดำแน่นอนเลยครับคู่นี้ไม่มีใครยอมใครซ้ายถ้าหยุดที่โดนซ้ายทันทีคลาสสิกต้องพยายามเบียดนะครับแล้วก็ปล้ำในที่เข่าให้ได้อาชีพถนัดมาดูนะครับว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าโอ้โห
เอา
เอาละครับทำท่าจะลุกช้าหรือเปล่าครับ
ครับพัฒนาชัยเดินบ้างครับวางแข้งซ้ายวางแข้งซ้ายครับเตะเข้าไม่เข้าแต่ว่ามีเสียงเฮสถานการณ์ตอนนี้นี่ปั่นป่วนแล้วครับ อยู่ที่ว่าจะชอบกันแบบไหนครับแข้งซ้ายมาครับพัฒนาชัยคลาสสิกเองก็ผ่อนเกมลงมาครับในช่วงปลายยกครับ เต้นหาจังหวะครับทางด้านของพัฒนชัยแข้งซ้ายมาคลาสสิกโต้ขวาคืนเอาแล้วครับแข้งกับแข้งโอ้โหไม่ยอมกันแล้วครับ
เรียกว่าพอหยุดนี่โดนแข้งซ้ายทันทีนะครับเอาละครับคู่นี้มาตัดสินกันในยก
คู่ครับ
เป็นอีก3นาทีที่บีบหัวใจเหลือเกินครับ ซ้ายสาดไปก่อนเลยครับวงในเบียดละเบียดแล้วแข้งขวาไปก่อนนะครับโต้คืนด้วยซ้ายครับพี่ลีครับ
ซ้ายนี่ออกสวยๆ2ดอกแล้วนะครับยกนี้คลาสสิกต้องพยายามเบียดเข้าหาแต่ว่าถ้าอยู่ห่างนี่ลำบากนะครับโอ้โหดูครับออกซ้ายโดนเข้าไปซ้ายนี่ถือว่าจัดจ้านนะครับคลาสสิกต้องเบียดปล้ำในอาชีพถนัดต้องตีให้ได้นะพอเข้าในเนี่ยดูได้เปรียบแต่ว่าถ้าเข้าไม่ถึงเดินช้านี่จะโดนซ้ายทันทีครับ
ก็ระมัดระวังรัดกุมแล้วครับเพราะว่าเกมค่อนข้างเบียดครับต่างคนก็ต่างหวังผลชนะทั้งคู่ครับเพราะฉะนั้นแล้วครับจังหวะผีผามนี่มีโอกาสพลาดแล้วก็เดี๋ยวก็เจ๊งกันเป็นแถบๆแล้วครับก็เลยต้องระมัดระวังกันนิดนึงครับในช่วง3นาทีสุดท้าย
โอ้โหซ้ายวงนอกได้เห็นซ้ายของพัฒนาชัยเตะนะครับแต่พอวงในครับดูคลาสสิกก็ขึ้นบนได้ครับ ยังเบียดอยู่ครับ แข้งซ้ายโต้ขึ้นด้วยขวาครับ ซ้ายของพัฒนาชัยขวาของคลาสสิกครับ ของใครเข้าเป้ากว่ากันครับ ช่วยดูพร้อมๆกันนะครับ
ดูว่าสถานการณ์นี่บีบหัวใจเหลือเกินนะครับคู่นี้ใครหลุดใครหลวมนี่ในช่วงปลายยกนี่ถึงแพ้ได้เลยซ้ายนี่มาอีกแล้วครับ คลาสสิกขยับเข้าไปดูนะครับว่าจะมีแข้งขวานำร่องไปก่อนหรือเปล่าแต่พอล็อกได้นี่โอ้โหแฟนมวยนี่เฮทุกครั้งนะครับเรียกว่าได้ลุ้นตลอดแต่ยังตีไม่ได้ครับ
ยังเหลือเวลาอีก1นาทีแล้วครับ ใครจะได้รับการชูมือถึงตรงนี้ก็ พอจะเห็นลางๆแต่ว่ายังไม่ชัดเจนครับอ่ะมาดูครับคลาสสิกขยับเบียดเข้าไปเตะซ้ายครับมาแต่ว่าโดนซ้ายของชัยโทนโต้คืนนี่แหละครับในจังหวะทีต่อทีนี้ไม่มีใครยอมใครครับ
โอ้โห เกมการชกนี่ตอนนี้ดูว่าต่างฝ่ายต่างจะมั่นใจด้วยกันทั้งคู่แล้วนะครับ คลาสสิกนี่มาออกแข้งขวาได้ดอกสุดท้ายนะครับในขณะที่พัฒนชัยนั้นก็สายเนียนๆมาตั้งแต่ต้นยกเลยครับเกมการชกนี่เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกเพราะว่าตอนนี้นี่ต่างฝ่ายต่างมั่นใจทีมงานทั้งคู่ก็บอกว่าไม่ต้องเข้าแล้วนะครับ
เกมเบียดของคลาสสิกทำได้ดีก็จริงนะครับแต่ในวินาทีสำคัญสำคัญแบบนี้บางทีก็ไม่กล้าเดินเร็วเหมือนกันครับกลัวว่าจะผลีผามแล้วก็เสียหลักเสียเหลี่ยมไปครับ โอ้โหเอาเลยครับตอนนี้ต่างคนต่างอยู่แล้วครับ แล้วมั่นใจทั้งคู่ด้วยนะ
ดูแล้ว ต้องถามใจกรรมการแล้วละครับคู่นี้เพราะว่าเกมการชกนี่ยอมรับว่าโอ้โหเบียดกันเหลือเกินครับ
ไม่รู้แหละครับเสียงบนล็อกบอกเหมือเงินนะครับตอนนี้ครับเบียดครับคู่นี้ครับ แล้วเชื่อว่าคู่นี้นี่โอ้โห มาเจอกันตอนนี้ที่ถูกที่ถูกเวลาเหลือเกินครับ
เหลืออีก
ประมาณ 20 วินาที
20 วินาทีนะครับแต่ว่าตอนนี้บนเวทีนี่ดูว่าต่างฝ่ายต่างไม่ทำกันแล้วนะครับเพราะว่าเต้นด้วยความมั่นใจด้วยกันทั้งคู่เอามาดูนะครับโอ้โหบรรยากาศในเวทีนี่คู่นี้นี่คึกคักเหลือเกินครับ
มั่นใจ
แพ้ชนะไม่รู้เลยครับแต่ว่าแบบนี้นี่โอ้ต้องยกเครดิตให้ผู้จัด PETCHYINDEE เลยครับ โอ้โหเบียดยันหยดสุดท้ายและคู่สุดท้ายครับก้นลงกราบมวยรุ่นพี่ครับ พัฒนาชัยขึ้นเชือกมาดีใจเลยครับคลาสสิก
โอ้โหเรียกว่าเบียดกันจริงๆนะครับ ดูว่าจะออกมุมไหนเท่านั้นนะครับต้องดูกรรมการแล้วครับ กรรมการธนวัฒน์วงศาสารนะครับเดินเก็บใบคะแนนแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะออกไปทางมุมไหน คนสุดท้าย เสมอครับโอ้โห เอาแล้วครับคู่นี้นี่ถือว่าสมราคาจริงๆครับเพราะชกกันสนุกจริงๆแล้วครับ
ไม่ต้องเถียงกันครับ
แล้วก็ภาค2นี่ไม่น่าต้องฉีกคู่เลยนะครับมวยคู่นี้นี่ได้เจอกันอีกครั้งแน่ครับ
โอ้บีบหัวใจยันคู่สุดท้ายเลยนะครับ อ่ะ บางทิพย์ตระกูลมวยครับพี่อาลีบาบาผมเอกชุมพรพร้อม